สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่เยี่ยงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดสเปอร์กับโคเปนเฮเกนยูเวนตุสกับสปอร์ติ้งลิสบอนแอตเลติโกมาดริดกับแซงซีลัวปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาเยิร์นมิวนิกโบโดกลิมกับโมนาโกสลาเวียปรากกับอาร์เซนอลและนาโปลีกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว V ชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 ในเวลาตี 3นะครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอลิเวอร์พูลผลงานกับผู้แข่งของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 1 แพ้ 4 โดยแพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-3 ชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 5-1 แพ้แมนยูไนเต็ด 1-2 และแพ้เชลซี 1-2 หงแดงแชมป์พรีเมียร์ลีกจากเกาะอังกฤษบุกถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 5-1 ในเกมนัดล่าสุดรายการนี้เก็บ 6 แต้มจาก 3 เกมแรกรอบลีกเฟสขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 ของตารางสภาพทีมมีปัญหาเพียบโดยต้องเช็คความฟิตของเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ลูกหม้อที่เจ็บเล็กน้อยอเล็กซานเดอร์อิซักศูนย์หน้าเจ็บโคนขาหนีบไรอันกาเฟนแบกห้องเครื่องชาวดัตเจ็บข้อเท้าแต่ข่าวร้ายก็คือเยเรมี่ฟิมโปงแบ็คขวาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องพักราวๆ 6 สัปดาห์ส่วนอลิซงเบเกอร์ในทวารมือหนึ่งเริ่มกลับมาซ้อมแล้วแต่ยังไม่ฟิตพอรวมถึงโจวานนี่เลโอนี่เซนเตอร์ดาวรุ่งก็พักยาวจากปัญหาผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหญ่เตรียมจัดทีมลงสนามด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าอูโก้เอกิติเก้ยึดตำแหน่งโดยปริยายขณะที่ตัวรุกยังเป็นชุดเดิมไม่ว่าจะเป็นโมซาลาโฟเรียนเวียตและโคดี้กักโป ขณะที่เฟเดริโกเคียซ่าก็มีลุ้นสอดแทรกเช่นกัน ห้องเครื่องโดมินิกสโบสไลน์เป็นตัวหลัก โดยคู่ขาต้องรอลุ้นว่าจะเป็นไรอันกาเฟนแบกหรืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คนใดก็คนหนึ่ง เซนเตอร์ฮาฟไม่มีทางเลือกเฟอร์กินฟันไดกัปตันทีมจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็คขวาคอนเนอร์แบดลี่ส่วนอีกฝั่งมิลอสเคอร์เคสแย่งตำแหน่งกับแอนดูโรเบอร์สันด่านสุดท้ายจอร์จี้มามาดัสวิลลี่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะบาร์เซโลนา 2-1 ชนะยูเวนตุส 1-0 ชนะเคตาเฟ่ 1-0 ชนะเบียเรอัล 3-1 และชนะไคราตอามาตี้ 5-0 ราชันชุดขาวจ่าฝูงลาลิกาสเปนกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรง 2 สัปดาห์ก่อนเฉือนยูเวนตุส 1-0 นัดล่าสุดเก็บ 7 แต้มจาก 3 เกมแรกอยู่อันดับที่ 5 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสสภาพทีมจะขาด 2 กองหลังแดเนียลกาบาข่าวแบ็คขวากัปตันทีมที่เจ็บหัวเข่าและอันโตนิโอลูดิเกอร์เซนเตอร์ชาวเยอรมันที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ขณะที่เฟเดริโกวันเวเดแข้งอุรุกวัยมีอาการป่วยและดาวิดอาลาบ้ากองหลังเจ็บน่องต้องเช็คความฟิตทั้งคู่ ส่วนอังเดรูนินในทวารสำรองพ้นโทษแบนในลีกแต่ไม่ส่งผลกระทบมากนัก อย่างไรก็ตามข่าวดีในเกมนี้ก็คือแดนนี่เซบายโยสเฟรกองเมนดี้และเทนอเลซานเดอร์อาโนหายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นทางเลือกทั้งหมดชาบี้อลองโซกุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-1-2 คู่หน้าคิริยันเอ็มบัปเป้กับเวนิซุสจูเนียร์โดยมีจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ชาวอังกฤษสวมบทเพลย์เมเกอร์แดนกลางอาดากูแลกับเอดูอาโดกาวามิงการวมถึงออเรเลียงซูอาเมนนี่หลังบ้านเอแดมิลิเตาจับคู่กับดีนเฮาเซนแบ็คขวาอาจใช้เฟเดริโกวันเวเดที่ฟิตกว่าเทนอเลซานเดอร์อาโนส่วนอีกฟากอัลบาโรกาเรเรสยึดตำแหน่งดาสุดท้ายติโบกูตัวพร้อมเฝ้าเสาทัศนะลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงวิกฤตความมั่นใจถดถอยทรงบอลไม่ดีทีมเวิร์กยังไม่มาแนวทางการเล่นก็ดูสเปซปะหลังบ้านไม่นิ่งเลยพร้อมเสียประตูง่ายๆสวนทางกับเรอัลมาดริดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแนวรุกเอ็มบัปเป้ซัดประตูไม่มีแผ่วเกมนี้ราชันชุดขาวมีโอกาสบุกมาย้ำแค้นถึงถิ่นแอนฟิลด์ฟันธงเรอัลมาดริดบุกชนะ 2-0 ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริด
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 นะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3ครับ เกมระหว่างสเปอร์พบกับโคเปนเฮเกนโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ สเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้นิวคาสเซิล 0-2 ชนะเอเวอร์ตัน 3-0 เสมอโมนาโก 0-0 แพ้แอสตันวิลล่า 1-2 และชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 ไก่เดือทองบุกเสมอกับโมนาโกแบบจวนเจียน 0-0 ได้แต้มสำคัญ และเก็บ 5 แต้มจาก 3 เกมแรกรอบลีกเฟสอยู่อันดับที่ 15 ของตารางขุมกำลังยังอุดมไปด้วยผู้เล่นบาดเจ็บที่เกือบครบทีม ไม่ว่าจะเป็นแนวรับอย่างคริสเตียนโรเมโร เบนเดวิด ราดูดาโกซิน โคตะทากาอิ และเดสตินีอูโดกีรวมถึง 2 กองกลาง อีฟบิซูมา เดยันคูลูเชฟสกี้ และเจมส์แมดิสันเช่นเดียวกันกับศูนย์หน้าโดมินิกสโบสไลก็เจ็บข้อเท้า คาดว่าโทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กจะจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าลิชาลิซอนลงล่าตะข่ายโดยมีเบรแนนจอห์นสัน ซาฟี่ซีมอน และโมฮัมเหม็ดคูดุส ปั้นเกมรุก ห้องเครื่องชูเอาปารินยาจอมเก่าผนึกกำลังกับโรดิโกเบนตากู เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นโอกาสของเควินดานโชผนึกกำลังกับมิกกี้ฟันเดเฟนขนาบข้างด้วยเปโดปอโรและเจสเปนด่านสุดท้าย กูเยลเมวิคาริโอเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโคเปไฮเกนชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยชนะโฮโบร 4-1 เสมอวีบอก 0-0 แพ้ดอร์ทมุนด์ 2-4 แพ้ซินเคบอก 1-3 และเสมอมิทิแลนด์ 1-1 โคเปไฮเกนทีมแชมป์ลีกแดนโคนมพ่ายโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 2-4 ในเกมล่าสุดรอบลีกเฟสทำให้เก็บได้แค่แต้มเดียวจาก 3 เกมแรกอยู่อันดับที่ 32 ครับขุมกำลังมีปัญหาตัวเจ็บเพียบโดยจะไม่มีอันเดียส กอเนลิอุส โทมัส เดลานีโมฮัมเหม็ด เอลยูนูซี โอลิเวอร์ โฮเยอร์ โรดิโก อวยกาส แมกนุส มัสสัน และโจนาธาน มัวเลมที่บาดเจ็บทั้งหมด คาดว่ายาคอบเนียสคูปกุนซือหนุ่มวัย 37 ปี เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกวาง วิกเตอร์ เคลสัน ยืนหน้าเป้า โดยมีโรเบิร์ตซินวา และเอเลียส อาซูรี ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางมี ลูคัส เลราเยอร์ กับวิลเลียม เคลม คุมเกมด้วยกัน วิงแบ็กเป็นโยรอง ซากุเอ กับมาโกสโลเปส ขับเคลื่อน แนวรับ 3 เซนเตอร์แบ็กจะเป็นกาเบรียลเปเรรา พานเตลิส ซาซีเดียกอส และจุนโดนสเกะซูซูกิ ด่านสุดท้าย โดมินิก โคทาสกี้ เฝ้าเสา ทัศนะสเปอร์คุณภาพเหนือกว่าหลายขุม ตัวผู้เล่นเกรดดีกว่าแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่โคเปไฮเกนไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีที่สุดหลังเสียดาวดังไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดูแล้วไก่เดทองฉลองแน่ลุ้นยิงขาด 2 เม็ดไม่ยากครับฟันธงสเปอร์ต้อนขวาชัย 3-1 คู่ที่ 3 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3 อีก 1 คู่นะครับเกมระหว่างยูเวนตุสพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ยูเวนตุสต่อครึ่งลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดครับเป็นยูเวนตุสครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยชนะอูดิเนเซ่ 3-1 แพ้ลาซิโอ 0-1 แพ้เรอัลมาดริด 0-1 แพ้โคโม 0-2 และเสมอเอซีมิลาน 0-0 ม้าลายพ่ายเรอัลมาดริด 0-1 ในเกมล่าสุดรายการนี้เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนทำให้ผ่าน 3 เกมแรกแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการมี 2 คะแนนอยู่อันดับที่ 25 อันเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุที่สโมสรปลดอีกอร์ทูดอร์ที่เพิ่งคุมทีมได้แค่ 7 เดือน แล้วแต่งตั้งลูเซียโน สเปเลติกุนซือจอมเก่าเข้ามาเป็นเฮดโค้ชเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของเกรเฟนตูรามมิดฟิลด์ฝรั่งเศสที่เจ็บน่อง ขณะที่คาโล ปินโซโยในทวารเจ็บน่องเช่นกันฮวนคาบาวกองหลังเจ็บต้นขา เบรแมร์กองหลังเจ็บหัวเข่า และอาคาดิอุสมิลิกกองหน้าเจ็บน่องลงเล่นไม่ได้ทั้งหมด คาดว่าสปาเลติจะยึดหมาก 3-4-2-1 หน้าเป้าจะเป็นโอกาสของดูซานวลาโฮวิชได้ออกสตาร์ทก่อน โจนาธานเดวิดและหลุยโอเปนดา โดยมีฟานชิสโกคอนไซเซากับเคนานยินดิส ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องตวนคูปไมเนอร์กับมานูเอล โลคาเตลลี่ วิงแบ็กสองฝั่งเป็นเวสตันแมคเคนีกับอันเดีย คัมเบียโซ ส่วน 3 เซนเตอร์จะมีเฟเดริโกกาติ ดานิเอเล่ รูกานี และปีแอร์กาลูลู ด่านสุดท้ายมิเคเล่ ดิเกรกรอริโอ เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสปอร์ติ้งลิปปอนชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะอันแวก้า 2-0 ชนะอันแวก้า 5-1 ชนะทอเดล่า 3-0 ชนะมักเซ 2-1 และชนะปากกอส 3-2 สปอร์ติ้งลิปปอนทีมแชมป์ลีกแดนฝอยทอง 2 ฤดูกาลล่าสุดเกมที่ผ่านมาเฉือนโอลิมปิกมาร์เซ 2-1 เก็บ 6 แต้มจาก 3 เกมแรกรอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้อยู่อันดับที่ 11 ของตาราง สภาพทีมจะขาดแค่แดเนียล บรากันกากองกลางที่เจ็บหัวเข่า เซโนเดบาสเซนเตอร์แบ็กเบลเยียม และนูโนซานโตสแบ็กซ้ายที่อยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าหลุยบอร์เกสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นหลุยฮาเวียซัวเรสโดยมีโจวานนี่โกเวนดาฟานชิสโกตินเก่า และเปโดก่อนคาเวส ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางจอร์จี้โคโซลัสวิลลี่กับมอร์เทนฮอยมานคุมห้องเครื่องแนวรับอุสมานดิโอมองเดกับกอนซาโลอินาซิโอฟูลแบ็กใช้งานจอจอร์ดวาจานดิดิสและลิคาโดมานกัสด่านสุดท้ายชูเอาเวอร์กีเนียรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะม้าลายเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่เรียกบรรยากาศและความมั่นใจภายในทีมคืนมาแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านตัวผู้เล่นดูดีกว่านิดๆขณะที่สปอร์ติ้งลิปปอนช่วงหลังผลงานดีก็จริงแต่นอกบ้านยังไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่ด้วยคุณภาพและความเน้นม้าลายมีโอกาสเบียดชนะมากกว่าฟันธงต่อยูเวนตุสเฉือนคว้าชัย 2-1 คู่ที่ 4 นะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3ครับ เกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบกับแซงซิลัวโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติโกมาดริดต่อลูกครึ่งควบ 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะเรอัลเบติส 2-0 แพ้อาร์เซนอล 0-4 ชนะโอซาซูน่า 1-0 เสมออินเตอร์มิลาน 1-1 และเสมอเซลตาบิโก้ 1-1 ตราหมีพ่ายยับต่ออาร์เซนอล 0-4 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน เป็นความพ่ายแพ้นัดที่2จาก3เกมแรกในรอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ 19 สภาพทีมจะขาด 2 กองกลาง ปาโบบาริออส เจ็บโคนขาหนีบ และจอห์นนี่กาโดโซ กองกลาง เจ็บข้อเท้าวืดลงสนามทั้งคู่ คาดว่าดิเอโกซิเมโอเน่จะจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าฮูเลียนอาวาเรสหอกอาร์เจนไตได้โอกาสก่อนอเล็กซานเดอร์โซโลสขณะที่อองตวนกิสมันลงมาปั้นเกมในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุกร่วมกับ 2 แข้งฟ้าขาวจูเลโนซิเมโอเน่และนิโก้กอนซาเลสแดนกลางเป็นโกเก้กับคอนเนอร์กาลาเกอร์คุมห้องเครื่องร่วมกัน ส่วนแนวรับโรแบงเลอนอกมองผนึกกำลังกับเกลมองหล่องเล่โดยมีมาโกสโยเรนเต้กับดาวิดฮันโกยื่นฟูลแบ็กด่านสุดท้ายยานโอบรักรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแซงซิลัว ชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะตูบิเซ่ 3-0 ชนะแซงทุยดอง 2-0 แพ้อินเตอร์มิลาน 0-4 ชนะชาเลลัว 3-1 และแพ้คลับบูธ 0-1 แซงซิลัว ทีมแชมป์จากลีกเบลเยียมพ่ายยับต่ออินเตอร์มิลาน 0-4 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนทำให้ผ่าน 3 เกมแรกรอบลีกเฟสเก็บได้แค่ 3 คะแนน สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมโดยยังขาดโมฮัมเหม็ดฟูไซนี่กองหน้ากาหน้าที่เจ็บข้อเท้าอยู่ในระหว่างรักษาตัว คาดว่าดาวิดฮุสเฮดโค้ชวัย 37 ปี เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกจะเป็นโปรมิเซ่เดวิดโดยมีเควินโรดิเกส อุเซนูเนียงปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเป็นอาโนอาเอสเอลฮาร์ดอดัม ซอกาเน่และมาติอัส ลัสมุสเซอร์ คุมเกมด้วยกันแนวรับเควินแม็กอลิสเตอร์กับคริสเตียนเบอร์เกส ยืนเซนเตอร์แบ็กฟูลแบ็กเป็นอานาคาไลลี่และเฟรดเดเลเซนด้านสุดท้ายเคลเชอร์เป็นรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะแอตเลติโกมาดริดนั้นคุณภาพเหนือกว่าหลายขุมครับตัวผู้เล่นระดับพรีเมียมเกมนี้เน้นยิงกระจายแน่หลังแพ้มาแล้ว 2 เกมติดในถ้วยนี้ได้เสียงเชียร์ของแฟนบอลสนับสนุนพร้อมบทหนักและจู่โจมแบบไม่ให้ทีมเยือนหายใจหายคอแซงซิลัวไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแนวรับอ่อนปวกเปียกดูแล้วมีสิทธิ์โดนกระทุ้ง 3 เม็ดสบายๆฟันธงต่อแอตเลติโกมาดริดพิชิตชัย 3-0 คู่ที่ 5 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 1บ้างครับคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับบาเยิร์นมิวนิกโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อปปผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วน PSG เอาชนะไปได้ 1 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ 2 เสมอ 3 โดยเสมอลอริยอง 1-1 ชนะแบรส 3-0 ชนะเลเวอร์คูเซ่น 7-2 เสมอสตาร์บรูก 3-3 และเสมอลิว 1-1 ทีมแชมป์เก่าถ้วยหูยักษ์ยุโรปจากแดนน้ำหอมเป็น1ใน 5 สโมสรที่คว้าชัย 3 เกมรวดในรอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกโดย 2 สัปดาห์ก่อนบุกถล่มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถล่มทลายถึง 7-2 นำเป็นจ่าฝูง สภาพทีมหมดสิทธิ์ใช้งานอิเลีย ซาบานีแข้งยูเครนที่ติดโทษแบนหลังโดนใบเหลืองแดงในเกมที่แล้ว รวมถึงเดซิเร่ดูเอกองหน้าดาวรุ่งที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง พักถึงช่วงปลายเดือนธันวาคมเป็นอย่างน้อย ส่วนฟาเบียน ลูอิสกองกลางโปรตุเกสที่เจ็บโคนขาหนีบมีลุ้นคืนสนาม ขณะที่อี้คังอินแข้งเกาหลีใต้มีอาการป่วย ก็ต้องเช็คความฟิตแต่ข่าวดีก็คือชูเอาเนเวสหายเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้งแล้วหลุยส์เอนริเก้กุนซือชาวสเปนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกอุสมานเดมเบเล่ยืนหน้าเป้าริมเส้นควินซ่าควาลัสเคเรีย ปีกจอร์เจียทำเกมร่วมกับเบเล่บาโคล่าแดนกลางบิตินยาบัญชาการโดยมีวอร์เรนแซเอเมรีกับชูเอาเนเวสทำงานร่วมกันแนวรับมากินยอสกัปตันทีมผนึกกำลังกับวิลเลียมปาโชขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กจอมบุกอย่างอัสราฟฮาคิมีและนูโนเบนเดสด้านสุดท้ายลูกาเซวาริเย่รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะโคโลน 4-1 ชนะมึนเช่นกลัดบัก 3-0 ชนะคลับบรูซ 4-0 ชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 และชนะแฟรงก์เฟิร์ต 3-0 เสือใต้ฤดูกาลนี้ร้อนแรงไม่มีแผ่ว โดยชนะรวด 14 เกมรวมทุกรายการ รวมถึง 3 เกมแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสอยู่อันดับที่ 2 ด้วยผลต่างประตูได้เสียบวก 10 เท่ากับ PSG แต่ยิงน้อยกว่า 1 ลูก สภาพทีมจะขาดจามามูเซล่ามิดฟิลด์ตัวรุกที่เจ็บข้อเท้า คาดว่าจะพักยาวถึงปีหน้า รวมถึงแนวรับอย่างอันฟอนโซเดวิดแบ็กซ้าย เจ็บหัวเข่าไม่ได้ลงสนามตั้งแต่เดือนมีนาคม ขณะที่ฮิโรกิอิโตะเซนเตอร์แบ็กก็บาดเจ็บอยู่เช่นกัน แต่ก็จะได้โยซิปสตานิซิสกองหลัง และแชดนาบี้ตัวรุก หายเจ็บกลับมาสู้ทีมทั้งคู่ แวซองกอมปานีเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนเพชรฆาตฟอร์มร้อนพร้อมสังหาร โดยมีไมเคิลโอลิเซ่แชดนาบี้และหลุยดีอาร์ตร่วมเดินเกม แดนกลางวางโยชัวคิมมิดกับเลออนกอเรสกาคุมพื้นที่เซนเตอร์แบ็กดาโยอุปเมกาโนประสานงานกับโยนาธานทาแบ็กสองฝั่งใช้งานคอราดไมเลอร์กับซาซาโบอีส่วนด่านสุดท้ายมานูเอลนอยเออร์นายทวารจอมหนึบเฝ้าเสา ทัศนะบิ๊กแมตช์ของ 2 ทีมที่ดีที่สุดในยุโรปชั่วโมงนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงคุณภาพคับแก้ว ระบบลงล็อกแม้มีการ rotation ในบางตำแหน่งก็ตาม ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นทีมจอมถล่มประตูเกมรุกดุดันและหลากหลาย น่าจะเป็นเกมที่เปิดหน้าแลกกันสนุก เสือใต้ดูแล้วสู้ได้ไม่แพ้กลับไป มีโอกาสแบ่งแต้มฟันธงรองบาเยิร์นมิวนิกบุกเสมอ 2-2 คู่ที่ 6 ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3 เกมระหว่างโบโดกลิมพบกับโมนาโกโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โบโดกลิมต่อปปฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบโดกลิม ชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะบราน 2-1 ชนะโม 4-1 แพ้กาลาตาสราย 1-3 ชนะซับส์บอก 5-2 และชนะเฮาเกซุน 2-0 โบโดกลิมยอดทีมจากนอร์เวย์พ่ายกับกาลาตาสราย 1-3 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วทำให้ผ่าน 3 เกมแรกรอบลีกเฟสมี 2 แต้มอยู่อันดับที่ 26 ครับ สภาพทีมจะขาดอูลิกซาเนสที่ป่วยขณะที่ 2 กองหน้าดานิเอลบาซี่และโอลาไบรฮีเซนที่ยืมตัวมาจากมิทิแลนด์ต้องเช็คความฟิตแต่ก็จะได้มาติอัสยอร์เกนเซนกองหน้าและโยสไตล์กุดเดอร์เซนกองหลังหายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นทางเลือกทั้งคู่กุนซือเคลตินคานุเซนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกใช้งานอันเดียสเฮลเมอร์เซนยืนหน้าเป้าโดยมีดานิเอลบาซี่กับเยนพอสเตอร์เฮาเก้ปั้นเกมสนับสนุนขณะที่ซอนเดย์ออกเลนเพทริกเบิร์กและอันเดสไคเก้คุมเกมแดนกลางร่วมกันหลังบ้านเบรเดโมกับวิลลัสนิลเซนยืนเซนเตอร์ฟูลแบ็กแมกนุสไรนาร์กับอีซักดิฟวิกมาตาด่านสุดท้ายยูเลียนไฟลุนเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโมนาโกชนะ 2 เสมอ 3 โดยชนะนอง 5-3 ชนะตูลูส 1-0 เสมอสเปอร์ 0-0 เสมอองเช่ 1-1 และเสมอนีส 2-2 โมนาโกพลาดขวา 3 แต้มอย่างน่าเสียดายหลังเปิดบ้านบทสเปอร์อย่างหนักแต่ได้แค่เสมอ 0-0 เพิ่งมีแค่ 2 แต้มจาก 3 เกมแรกรอบลีกเฟสอยู่อันดับที่ 27 สภาพทีมจะขาดกัปตันทีมเดนิสซากาเรียกองกลางที่เจ็บโคนขาหนีบขณะที่แวนเดอร์ซอนแบ็คขวาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังลามีนกามาร่ากองกลางเจ็บหัวเข่าเอริกไดเออร์กองหลังเจ็บกล้ามเนื้อลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดส่วนไคโอเอนริเก้กองหลังอีกรายเจ็บเท้าต้องเช็คความฟิตข่าวดีก็คือพอป็อกบามิดฟิลด์ตัวใหม่อาจจะได้คืนสนามนอกจากนั้นยังจะได้ตัวลูคัสฮาดิกสกี้นายทวารมือหนึ่งหายเจ็บหัวเข่าพร้อมกับมาเฝ้าเสาภายใต้ระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าโฟลาลินโบโลกุลอดีตแข้งอาร์เซนอลเป็นตัวจบสกอร์โดยมีแม็กเนสอาคลีอูเซ่กับอันซูฟาติปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นสตานิสอีดุมโบกับอเล็กซานเดอร์โกโรวินคุมเกมด้วยกันแบ็กสองฝั่งใช้งานเกแปรงดียาต้าและคาซูมวัตตาราวิ่งขึ้นลงริมเส้น3เซตนะฮะเป็นการทำงานร่วมกันของโลแคเลอร์โมฮัมเหม็ดซาลิซูและคริสติยองมาวินซาทัศนะโบโดกลิมในบ้านสู้ตายแต่คุณภาพไม่ได้เหนือกว่าแดนหน้ามีทีเด็ดแต่หลังบ้านก็ยังเสียกันง่ายขณะที่โมนาโกเริ่มกระเตื้องขึ้นมาส่งบอลอย่างดีนัดนี้มาเยือนด้วยความมั่นใจเกมรุกเฉียบคมไม่น้อยดูและมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปครับฟันธงรองโมนาโกเกมนี้ไม่แพ้เสมอกันไป 2-2 คู่ที่ 7 ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเกมระหว่างสลาเวียปาร์คพบกับอาร์เซนอลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 4 เกมหลังสุดนะครับเป็นอาร์เซนอลที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสลาเวียปาร์คชนะ 1 เสมอ 4 โดยชนะสลิน 4-0 เสมอซิกมาโอโลมุส 0-0 เสมออตาลันตา 0-0 เสมอสลิน 0-0 และเสมอสปาร์ตาปราก 1-1 ทีมแชมป์จากแดนเช็กเสมอกับอตาลันตาแบบไร้สกอร์เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเก็บ 2 แต้มจาก 3 เกมแรกรอบลีกเฟสอยู่อันดับที่ 18 สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบไม่ว่าจะเป็นดาวิดดูเดราโทมัสโฮเลสโดมินิกยาวอเชกอีกอร์ออกบูอีวานชแรนเพตาเซอร์ฟิกและยินดิกสตาเนกที่ชวดลงสนามทั้งหมดคาดว่ากุนซือเยนดิกส์ทอปีชอฟสกี้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะเป็นวาซิน คูเซสกับโทมัสโซลี่ลงล่าตะข่ายด้วยกันโดยมีมิชชาวซาดิเล็กลูคัสโพวอร์ดและคริสตอสซาฟิลิสคุมห้องเครื่องวิงแบ็กส่งยานโบลินกับออสการ์ดอลลี่ 3 เซนเตอร์ประกอบด้วยสเตปานซาลูเปกดาวิดซิมาและยุสซูฟาเอมโบยีด้านสุดท้ายยาคุบมาโควิดเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะรวดทั้ง 5 นัดโดยชนะไบรตัน 2-0 ชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ชนะแอตเลติโกมาดริด 4-0 ชนะฟูลแลม 1-0 และชนะเวสต์แฮม 2-0 ปืนใหญ่จากเมืองผู้ดีถล่มแอตเลติโกมาดริด 4-0 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเก็บ 9 แต้มเต็มจาก 3 เกมแรกรอบลีกเฟสอยู่อันดับที่ 4 โดยเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่ยังไม่เสียประตูในรายการนี้ร่วมกับอินเตอร์มิลานสภาพทีมต้องเช็คความฟิตของวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์ตัวเก่งกาเบรียลมาติเนลลี่กองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนขณะที่กัปตันทีมมาตินโอเดการ์ดมิดฟิลด์นอร์วีเจียนเจ็บหัวเข่า 3 แนวรุกไคลฮาแวตและโนนี่มาดูเอเก้อยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดคาดว่ามิเกลอาเตต้ากุนซือชาวสเปนจะจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าวิกตอร์โยเคเรสพร้อมซันโวโดยมีบูคาโยซาก้าและเลอันโดทอสซาปั้นเกมริมเส้นด้านกลางมาตินซูบิเมนดี้บัญชาการเกมร่วมกับมิเกลเมริโนและเอเบเรซี่เอเซ่แนวรับหากวิลเลียมซาลิบาไม่ฟิตก็จะเป็นโอกาสของคริสเตียนมอสเกราทำงานร่วมกับกาเบรียลมาการเยสฟูลแบ็กใช้งานยูเรียนทิมเบอร์และไมค์ลูอิสสเกรีขนาบข้างด่านสุดท้ายดาวิดรายานายทวารชาวสเปนพร้อมป้องกันประตูทัศนสลาเวียปาร์คได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่คุณภาพนั้นเป็นรองเยอะครับดูแล้วน่าจะเป็นเกม one way ที่อาร์เซนอลครองบอลและหาช่องเจาะอย่างต่อเนื่องปืนใหญ่ยามนี้กำลังท็อปฟอร์มเกมรับรัดกลุ่มเสียประตูยากและมีเกมรุกอันเฉียบคมปิดเกมได้ตลอดนัดนี้เฮแน่ลุ้นยิงขาด 2 เม็ดไม่ยากฟันธงต่ออาร์เซนอลสิวนิ่ม 2-0 ปิดท้ายคู่ที่ 8 ด้วยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับเกมระหว่างนาโปลีพบกับอันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นาโปลีต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 4 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละ 2 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนาโปลีชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะเลเช่ 1-0 ชนะอินเตอร์มิลาน 3-1 แพ้ PSV 2-6 แพ้โตริโน่ 0-1 และชนะเจนัว 2-1 ทีมแชมป์ลีกจากแดนมักกะโรนีพ่ายกระเจิงต่อ PSV ถึง 2-6 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วทำให้ผ่าน 3 เกมแรกรอบลีกเฟสด้วยการมี 3 แต้มอยู่อันดับที่ 23 สภาพทีมจะไม่มีโรเลนโซลุคค่ากองหน้าติดโทษแบนหลังโดนใบแดงในเกมที่ผ่านมาขณะที่เควินเดอบรอยน์มิดฟิลด์ตัวเก่งเจ็บต้นขาอเล็กเมเรตนายทวารเจ็บเท้า สตานิสลาโบลอตกากองกลางและโรเมลูลูกากูเจ็บต้นขาชดลงสนามทั้งหมดแต่ทีมก็จะได้โนอาลองกองหน้ากลับมาลงเล่นข่าวดีก็คือรัสมุสฮอยลุนหอกเดนมาร์กหายเก็บต้นขากลับมาลงเล่นได้แล้วในเกมล่าสุดนะครับกุนซืออันโตนิโอคอนเต้เตรียมจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-1-4-1 แนวรุกรัสมุสฮอยลุนพร้อมกลับมาลงซันโวโดยมีสกอตแม็กโทเมเน่ปั้นเกมรุกสนับสนุนร่วมกับอองเดแซมโบอองกีซาด้านข้างเป็นดาวิดเนเรสปีกบราซิเลียนกับมาเตโอโปลิตาโนมิดฟิลด์ตัวรับส่งบิลลี่จิมมอร์แข่งสกอตทำหน้าที่เก็บกวาดหน้าแนวรับที่จะมีฮวนเชซุสและอเลสซานโดบูออนจอโนเซนเตอร์ส่วนฟูลแบ็กจะเป็นโจวานนี่ดีลอเรนโซกับมาติอัสโอลิเวล่าด้านสุดท้ายวานยามิลินโควิดซาวิดที่ยืมตัวมาจากโตริโนจะได้โอกาสเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอันแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอดอร์ทมุนด์ 1-1 ชนะซังเปาลี 2-0 แพ้ลิเวอร์พูล 1-5 เสมอไฟบวก 2-2 และแพ้บาเยิร์นมิวนิก 0-3 อินซีแดงดำพ่ายขาบ้านต่อลิเวอร์พูล 1-5 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเป็นการจบสกอร์ดังกล่าว 3 เกมติดต่อกันในแชมเปี้ยนส์ลีกมี 3 คะแนนอยู่อันดับที่ 22 สภาพทีมจะขาดเอเลียสบอมกองหลังเจ็บต้นขาชวดลงเล่นขณะที่ออสการ์ฮอยลุนกองกลางเจ็บบริเวณเดียวกันนัดนี้ต้องเช็คความฟิตกุนซือดีโน่ท็อปโมเลอร์จะจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่งโยนาธานเบอร์คลาดเป็นตัวจบสกอร์โดยมีตัวปั้นเกมเป็นดิสึโดอันซานอูซุนและชองมัตเตโอบาโอยาห้องเครื่องเป็นเอลเยสสคีรีกับฟาเรสชัยบี้คุมเกมด้วยกันส่วนแนวรับโรบินคอกกับอาตูเตอัสยืนเซนเตอร์ฮาร์ฟฟูลแบ็กจะเป็นลาสมุตคิสเตนเซนกับนาธาเนียบราวน์ด่านสุดท้ายเขาย่าซานโตสพร้อมเฝ้าเสาทัศนะทั้งสองทีมต่างแพ้ยับในเกมล่าสุดนัดนี้หมายมั่นปั้นมือในการเก็บ 3 แต้มนาโปลีมีดีที่กุนซืออันโตนิโอคอนเต้ซึ่งมีประสบการณ์เกมใหญ่มากกว่าแม้ขุมกำลังไม่ฟูลทีมในเกมนี้แต่น่าจะยังมีทีเด็ดรวมถึงได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นบอล entertain แนวรุกพอได้แต่แนวรับนั้นพอเลยละหลวมเสียกันง่ายดูแล้วนาโปลีลูกปากรอขย้ำ2แผลครับฟันธงต้อนนาโปลีต้อนขวาชัย 3-1 สำหรับทีเด็ด8ตัวเน้น by BKK MAN ในค่ำคืนของวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนใส่เลยเรอัลมาดริดสเปอร์ยูเวนตุสแอตเลติโกมาดริดบาเยิร์นมิวนิกโมนาโกอาร์เซนอลและนาโปลีนี่คือ 8 ตัวชัวร์จริง by BKK MAN คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริด
ด้วยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ